อ่าสวัสดีครับพวกผมHEADHOTGAMINGอยู่เกมไหมเอ้ยเกมเศรษฐีนะครับอยู่กับมิสเตอร์เฟิร์สด้วยครับ
สวัสดีครับ Foxy Game Review ครับฝากด้วยครับ
ครับโอเคครับมาตอนนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับโอเคอัพที่มาครับเรากับคุณเฟิร์สจะมาเปิดคนละกล่องสองกล่องครับตามหาอะไรก็ไม่รู้
ตามหาจี้มาบวกครับ
ตามหารักแท้ถ้าได้ตัวดาวนี่คุณมีความสุขเลยเปิดเลยเพื่อน
อยากได้ตัวเนี้ยไอตัวมืดๆเนี่ย
เนี่ยเอ้ยเปิดกล่องธรรมดาไปก่อน
บึบสูตรผมอะต้องต้องกดเอ้ยโห เราไม่ได้
เอ้ยไม่เป็นไรเราต้องการแค่เกรด A โอ้แต่ไม่ใช่
โอ้โห A มา
A อันนี้เราต้องการไอ้แสงดาวเมื่อกี้เห็นแบบแบบอย่าติดแสงนะจ๊ะ
แต่แสง A บวกก็ได้ดีไม่ใช่เหรอ หรือเฮ้ย
ไม่กูไม่ต้องการนั่นแหละนี่
ไหนมันเป็นไง
มันจะมีจี้ดาวเนี่ยเห็นป่ะดาวเกรด A เนี่ยกับอันเนี้ยมันจะสุ่มได้จี้เครื่องรางสุดฮิตกูว่ามันน่าจะมีโอกาสได้ไอ้นั่นด้วยเออไอ้กูลืม
อืม อ๋อสุด บวก
ไม่ใช่หมวกหมวกกูมีแล้วไอ้ลูกคางเออกูสายเก็บเพชรเก็บทุกอย่างรอไว้ลูกคางปิดสัตว์
โอ้โห ไม่ออก
ไม่ใช่มึงละอันนี้เอ้ยกูจะบอกว่าคนกล่องก่อนเดี๋ยวหากล่องประกัน A กันมันต้องเปิดลูกบาศก์อย่าติดผงนะเออนั่นแหละ
มันอยู่ในนี้เหรอ
ไม่ไม่มันเป็นทริคน้อยนี่ไงปรับมันจะเปิดอย่างนี้ได้เลยแล้วของมันจะไม่ไม่เด้งกลับไม่เด้งมาหน้านั่นน่ะหน้าสุ่มอ่ะเดี๋ยวหาประกัน
ไม่ เฮ้ย
A ก่อนกูไม่อยากเปิด A บวกเลย
เนี่ย
อ่ะเปิดไป
ปึ๊บมันต้องได้แน่นอน ไม่ได้หรอก
A ดาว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 
โอ้เห็นเหลืองๆเหมือนกันโอ้เข้าใจเหลือง
ดาวกูขอเถอะดาวมาอันนึงดาวดาวคอฟฟี่ดาวถ้าได้กูไปซื้อดาวคอฟฟี่มาแดกเลย
ๆ
ประกัน A เนี่ยประกัน A ประกัน A อะจัดเลยเพื่อน
ถ้าถ้าได้ดาวไปซื้อลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม
เออว่ะไอ้น่าสนว่ะแต่มันมีขายที่ไหนวะ
เออสองร้อยห้าสิบกล่องหนึ่งอะ
เอี้ยแพงชิบหายเมื่อกี้กูเปิดใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วลูกอมเฮียชิบหายเลยแต่ละอัน
เออเชื้อชาเฮียมามีสองอันเลยอันนี้ของอันนี้ของมึงเนี่ยต่อไปของกูชัดเลยกูขอดาวไอ้
สักพักสักพักได้เอสโอ้
เฮียระบบนำทางหัวหัวคู่
เดินถอยหลังเฉย
นะโมพุทธยะไอ้เฮียกดไม่ติดเอาเถอะกูขอดาวอันเดียวอ่ะ
ๆโอ
โอ้ยดาว้พ่อหน้าอย่างนี้เหรออีนี่เอบวกไอ้เฮียกูไม่อยากเปิดเออ่ะอันนี้ไปเลยคุณยะ
เราเราต้องไม่ต้องหวังอะไรไปเปิดแล้วก็มันก็ได้เองเลย
เออมามาอะไรก็ได้ไม่ใช่ดาวก็ได้
โอ้โหเหลืองเหลืองต้องหวังอะอันนี้อย่างเงี้ยต้องหวังละ
โอ้ย จริง หวังเถอะไอ้สัตว์นะดาวไอ้เหี้ยดาวคงไม่มีสมบัติที่คล้ายๆดาวใช่ไหมเนี่ยกูขอดาวได้ร้อยเพชรวันที่สิบสอง
โอ้
ดาวพ่องนี่มันดำเลย
อันนี้ดำเลย
อ่ะ
โอ้โห
อู้จี้ข้างล่างไม่ใช่แล้วอันนี้ ดาวครอบ
อ้าว เต็ม
เอ้ยกูเสียห้าเพชรฟรีกูต้องมาเปิดใหม่ใช่ไหมเนี่ย เครื่องเอออย่าอัพ จี เอ รอไว้เลยอัพ จี เอ รอไว้ จี เอ จี เอ ไป
เดี๋ยวนี้ดีนะ มันนั่นได้เลย ไม่ต้องมาตีทีละอันทีละอัน
เออโอ้ยบวกห้าแน่นอนแบบนี้ แม่ง จี เอ แม่งหาง่าย เอ้ยเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันแลกไอ้นี่ได้อะไรมั่งเปล่า ไอ้ตีกันก็ได้ถามสักขนาดนี้เอ้ยลดราคาตีจี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ โอเค อุ้ยมาเว้ยกูว่าแล้วมันต้องมา
เอ้ย
จัดสี่ร้อยอะไร
แสดงเปิดอาจจะได้ อาจจะได้ของดีๆนะ
เออก็กูรอน้ำหอมมานานแล้วเนี่ย
น้ำหอมหรือลูกข่าง
เอ้ยลูกคางไอ้เหี้ยเดี๋ยวพูดถึงน้ำหอมเดี๋ยวแม่งมาจริง
อืม
ไอ้เหี้ยกู มาเถอะอันนี้ของมึง
ปึ้ง ดาวมายุรี โอ้โห
ป้าบถ้วยมิจฉาชีพมาเลยกูเดี๋ยวเปิดลูกบาศก์ก่อนเดี๋ยวเปิดลูกบาศก์ก่อนเดี๋ยวก่อนจี้เหลือเยอะป่าวะ หกอัน ขายทิ้งไม่บ้างก็ได้ ตีนี่ก็ได้เออตีที่แสงรอ จี้แสงที่ไหนวะไอ้ที่นี่มันรวมไม่ใช่อัปเกรด อ่ะเอาไปห้าชิ้นก่อน ยังก็ต้องเปิดเยอะกว่านี้อยู่แล้ว ไม่ติดสามสิบเปอร์เฮียโอกาสก็พอได้ ได้เฮียเออจ้า
อืม ได้ศูนย์
ได้ศูนย์อื
เออ ได้ศูนย์อยู่ดี
ม
เออ
เออชัดเลยไอ้สัส เอาอีกไม่เข็ดไม่เข็ด
เดี๋ยว แล้วไม่เก็บไว้อัพดาวเหรอ
ไม่กูก็ต้องเปิดได้ไงเพราะกูต้องเปิดจี้เยอะเลย บวกหนึ่งนะตอนนี้ พอพอ
อืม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 
พอพอไอ้เหี้ยแค่นี้ก็จะหมดได้แล้ว
อืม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 
มาเดี๋ยวเปิดลูกบาศก์เพชรก่อนแล้วก็เปิดทันทีเลยจะได้เปิดไปเมื่อกี้ได้อีกรอบ ดูก่อนถ้าเก้าห้า เก้าจุดห้าแปลว่าน่าจะคุ้ม
บ้านติดผงว่ะ
ไอ้เหี้ย ก็มันติดอีกก็กูยัดผง
อ๋อเหรอ ยัดเพื่ออะไร
ยัดเพื่อ ก็เปิดได้ของสองชิ้นไงเผื่อจะได้ของดีมาหน่อยเมื่อกี้เสียไปห้าสิบเพชรอะ
อ๋อ
เออ
เออ สามสิบ
สามสิบอืมไอสัตว์ไอสัตว์ ชั่วร้ายมาก ของเหลือร้อยร้อยกว่าชิ้น กันเออยู่ไหนจ๊ะ
หรือไปหาในสุ่ม
เออ ไปสุ่มหาอีกอย่างก็ได้ ไอ้เหี้ยแค่เกรดเอมึงมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ เอามาเถอะดาว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเสียห้าสิบเพชรแล้วไม่ได้
ถ้า ถ้าหมดก็ต้องไปหาในสุ่ม
เออต้องไปเสียทีห้าสิบสุ่ม ขอเถอะไอ้เหี้ยกูขาดแค่ดาวอันเดียว
ดาวมายุรี แฮ่
อุ้ยการดำหัวคุ
ยัง
ถ่ายคลิปไปเปิดแม่งความจริงเฮียเสียงเราไม่มีหมดเลย
ใส่เพลงแล้วก็เร่งความเร็วอ่ะ
คงแค่ต้องอย่างนั้นแหละ ขอดาว กูขอแค่ดาว จริงจังนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ตัวบินหัวคุย อันตาไปตามมึงใช่ไหม อืม
เราต้องใช้สูตรครับเด้งอันนี้มาห้าอัน
กูรีบเปิด
อ้าวปิดทำไม
เด้งเด้งอะไร
อ้าวเอาใหม่เราให้หายไปก่อน เราจะใช้สูตรกดเนี่ยฮะและอันนี้เด้งมาห้าคนนะครับ มากดไว้
แล้วพอคนแม่งไม่เด้งเลย
หนึ่งแล้วครับหนึ่งคนแล้ว
หนึ่ง เบต้าควาย
หนึ่งเราต้องสองเราต้องดูตามเขาครับเพื่อ สามนะครับห้า ต้องดูตามสี่เนี่ยคือผู้เจริญรอยตามนะ
ครับเราจะเดินตามเขา ถ้าติดแสงก็คือจบเลย
ห้าปึ๊บ มา แล้วเราจะมาดูอีกสามคนนะครับ นี่มันเป็นหนึ่งแล้วครับ สอง สามปึ๊บ คงจะ
ดาวเธอไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตาปีศาจ แม่งเอาตีนกูไป ดาวดาว
แพ็กตีนอันนี้คืออันนี้คือแพ็กตีนนะครับ
แพ็กตีน ดี ของก็ตามตีนเลยครับอ่ะอันนี้อ่ะ
อันนี้คุณจะกล้าจับดีไหมเนี่ย นี่ครับ
เดี๋ยวเช็ดก่อนเช็ดก่อน
เช็ดเช็ดตีก่อน
เช็ดตีนตีนหมกไว้สิบปี
นี่ครับเราใช้สูตรครับ
สุดยอดยาวตีนเหมือนเดิมนะเพื่อน
สูตร สูตรนี้ครับใช้เสื้อครับ รูปเนี้ย
รูปเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าปึ๊บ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 ปิ๊ก
รูปเล้ารูปเล้า
ปิ๊ก
ขอดาบไว้ขอดาวอีมันได้ดาบไปจริงๆ
โอ้
ทำไมทีนี้มันได้บ่อยจัง ดาวขอกูขอแล้วจะหมดดาบแล้วเนี่ย หนึ่งเอามาเลยดาวดาว
ยูเอาต้อง
ไอ้ที่นี่มาบ่อยจังวะ มึงมาพอๆกับไอ้ไอ้เครื่องรางราชวงศ์เลย เอ็ด
นี่เอส นี่อันสุดท้ายครับ
เฮ้ย อันสุดท้ายโอ้โห
ต้องกดพร้อมกันครับ มา
มามา สักพักติดแสง
หนึ่งสองสาม
ซ้ำไอ้เหี้ยกูขอเธอดาวไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ไอ้
เนี่ยงั้นเราต้องไปสุ่มนะครับ
จริงจริงไอ้เฮ้ยไอ้ยะมันไม่ค่อยคุ้มนะไอ้สัตว์ขนาดนั้นนะ
เราทำคลิปเราต้องให้หมดนะ เรา
ทำไมพวกแก
เราเราจะสุ่มห้าครั้งครับนี่มันก็หมดตูดนี่ว่ะ
หมดดูดเลยนี่ว่ะ
สุ่มคนละครั้งนี่ว่ะ
อ่ะรอยเพชรได้อยู่
นะ
ไม่มากรอยเพชรก็คุยกันได้
แล้วเราจะมีแต้มเปิดนี่ด้วยครับนะ
เออ แสงอันหนึ่ง
ปึ๊บ
เอ็ดว่ะ
เฮ้ยเอ็ดด้วยวะ โอ้เฮ้ยเป็นไง
อุ้ยดาว ไอ้เหี้ยดาว
บอกแล้วครับเราเราเราต้องได้ครับ คุณอ้ามเขาเปิดอีกอันหรือหรือจะเปิดต่อหรือ
ไม่เปิดแล้วครับหายครับแค่นี้ก็หมดดาบนะครับ
ไม่เปิดแล้วครับโอเค ผมบอกแล้วต้องใช้แล้วเราต้องมาอัพดาวนะครับ
อัพดาวหัวควยจะเต็มไหมกูไหม
อัพดาวอยู่ไหนครับดาว ดาวอยู่นี่นะนี่ครับ
โอ้ยดาวมาแล้วเว้ย
นี่เปิบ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 
แม่งดีใจว่าถูกหวยอีกเลยดาวมา
นี่โอ้โหผมมาก็แตกเลยครับ
ไม่จบ เฮ้ยติดแล้วติดแล้วไอ้สัตว์
เออ อืมสอง
หมดเวลาหรือไง
มาบวกห้าไปก่อนมันบวกได้แค่ห้าเหี้ยดาวมาแล้วแต่ว่ามันจะได้ของดีหรือเปล่า
ผมเราเสียไปตั้งร้อยเพชรนะตั้งแต่เมื่อกี้เราก็เสียไปห้าห้าสิบใช่ไหมครับ
ห้าสิบ
เราเสียไปร้อยเพชรนะครับ
แล้วก็ค่าเปิดลูกบาศก์อีก
อ่า
อ่ะผมให้คุณยาเปิดเลยกันครับ
เปิดเลยครับ
เปิดไอ้รวมเนี่ยครับ
กดเนี่ยครับ
ครับ
รวมกับไอ้บวกเจ็ดเนี่ยครับ
อ้าวไอ้แค่บวกเจ็ดเรายังไม่ได้ตีเนาะ
ก็บอกเลยเรามาตีกันนะตีกัน
อ่ะต้องมาตีอยู่ไหนวะบวกห้าที่เราตีไปแล้ว
มีเหรอ
เอ้า ตีแล้วไม่ใช่เหรอบวกห้าหรือเมื่อกี้กูขายไปแล้ววะ
เออ
เอ้ากูขายทำไม หรือเมื่อกี้เราเอาไปตีไว้ที่บวกห้าไว้แล้วอะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราไปตีจี้แสงไหมเหรอ
<laughs> ช่างไม่เหอะไอ้ ไม่เป็นไรเทที่เอหาง่ายๆ
ตีจี้แสง ปึ๊บ มาตี
ไอ้เหี้ยถ้าได้ลูกข่างที่แบบ กูจะโคตรพระเจ้าโคตรพ่อโคตรแม่ดีใจอ่ะ
ถ้าเกิดได้ซอมบี้หลากสีอะ
ซองล่ะช่างแม่งเถอะ จีหมดแล้ว เดี๋ยวก็เปิดตามหาจี้ใหม่ก็ได้
โอเคนะ
แต่อาจจะดูก่อน เราให้มิสเตอร์เฟิร์สเปิดครับ
นะครับ
พอมิสเตอร์เฟิร์สเปิดได้มิสเตอร์เฟิร์สก็ต้องรับตามครับ
นี่ครับ อีเวนต์ครับหนึ่ง
ขอให้ได้ลูกข่างด้วยสาธุสาธุ
สองสาม สี่
ลูกค้างลูกค้างไอ้เหี้ย
ห้า โอ้ย
เว้ย
ผมอยากได้หมวกนะแต่แต่คุณอ้างผมไม่อยากได้นะ
มัว
<laughs> คือ
เพชรกู
นะฮะก็อันนี้เป็นถ้าเกิดมือใหม่ครับก็คงจะจะ
มีความสุขแต่กูเนี่ย
มีความสุขนะแต่คุณดูแต่คุณอ้ำเขาดูเขาจี้เขาเพียบพร้อมหมดแล้วนะแต่เขามีหมวกซูเปอร์นะแต่ผมก็อยากได้หมวกเหมือนกันนะ <laughs> นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรก็ลอง
ใช่ครับ เฮ้ยเอามาเปิด A บวกต่อเลย
อ๋อบวกเบยบวกเลยครับ
เอา เออเปิด A บวก
เอาหาอะไร
หาเออมันมีอะไรมาใหม่บ้างนะ
นี่มีอันนี้
เฮ้ยก่อน
อะไรวะ เฮ้ย แสดงว่าเรากดครั้งเดียวเราก็ได้ดาวเลย
ไหนลองดิ
ลองดิ
บางทีอาจจะสุ่มก็ได้บางทีแม่งชอบกวนตีน กูว่ามันไม่ใช่หรอกมันคงไม่แจกถ้าแจกง่ายขนาดนั้นกูปั๊มต่อ
อ๋อ
อ่าไอสัตว์เสียของฟรีไปอันนึงเลย
โอเคนะฮะ โอเคนะเรา
โอเคเรามาให้ท่านผู้ชมดูปั๊มเหี้ย
ครับ ถ้าอันนี้อันนี้แล้วก็มีโอกาสเพิ่มนี่คูณสองด้วยนะฮะ
เอาจัดอีกรอบหนึ่งมา
ปึ๊บ
ชื่อขึ้นไหม
ไม่ขึ้นนะ
โอเคเรามีลุ้นดาวแล้วครับโอ้โห ดาวโอ
ไม่มีเลย <laughs> หัวขึ้นดาวเลยฮะ
้ดาวดาวเลยกู ดาวเต็มหน้าเลย
โอเคนะฮะหรือกล่องนี้อาจไม่มีใครอยากจะสุ่มหรอกนะ
กล่องนี้ผมน่าจะเสียเงินเยอะกว่าเดิม
เราต้องเสียขายทิ้งไปเลยครับ
เอ้ยเก็บไว้ก่อนก็ได้อะเก็บไว้ก่อนเออ
เก็บไว้เหรอ
เอางั้นเราจะไปตามหาอะไรดีไอ้หมวกเก็บไว้สิเพื่อนจะขายทำไมล่ะ
<laughs>
ไว้ตีไว้ตี
โอเคนะเราเราก็มาดูอีเวนต์นะฮะ
ไอ้หน่อยลองดูว่าชนะอะไรได้อะไรบ้างวะ
อ๋อ
เก็บครบสามอันแรกเอ้ยอันนี้มันที่ออฟเปลี่ยนออฟ หนึ่งสองงั้นเราหาไอ้ที่นี่อันหนึ่งก็แยะก็ได้แล้วนี่หว่า เล่นห้ารอบได้สุ่มห้าครั้ง
งั้น
เอาไงดีวะ
งั้นพักคลิปไว้ก่อนนะฮะแล้วเราจะลงคลิปการเล่นแล้วก็มาดูของอีกทีนะฮะ
เออ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าปึ๊บปิดตรงนี้